สวัสดีค่ะ พบกับผลงาน built-in ที่บ้านย่านเฉลิมพระเกียรติ รเก้า เขตประเวศ ชุดวางทีวีสไตล์มินิมอลและ Walk-in Closet ที่หรูหรา พร้อมฟังก์ชันการจัดเก็บที่ครบครัน เริ่มต้นกันที่ชุดวางทีวีสไตล์มินิมอลสวยงาม มาพร้อมกับตู้เก็บเครื่องดูดฝุ่นชั้นไม้ สาม ชั้น และบานเปิดไม้ สอง บาน ที่ช่วยให้การจัดเก็บได้อย่างง่ายดาย พร้อมปลั๊กไฟเพิ่มอีกหนึ่งจุดเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ด้านข้างชุดวางทีวีประกอบด้วยตู้โชว์ซ้ายขวา ที่เพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้อย่างจุใจ พร้อมชั้นไม้ถึง สี่ ชั้น และบานเปิดอลูมิเนียมสีพิงค์โกลด์กระจกใสเพิ่มความสวยงาม พร้อมลิ้นชักบานเปิดไม้อีก สี่ บานเก็บของได้อย่างเต็มที่ พร้อมกับซุ้มโค้งที่ติดตั้งไฟ แอล อี ดี รอบซุ้ม ส่องแสงนุ่มนวลเพิ่มบรรยากาศอบอุ่นภายในห้อง ถัดมาเป็น Walk-in Closet ที่ออกแบบให้หรูหราและใช้งานได้จริง เริ่มที่โต๊ะเครื่องแป้งกระจกโค้ง พร้อมไฟ แอล อี ดี รอบกระจกที่ส่องสว่างอย่างพอดี ลิ้นชัก สอง ใบสำหรับเก็บของใช้ส่วนตัว ในส่วนของตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ พร้อมราวแขวนและลิ้นชัก สาม ใบ เพิ่มความหรูหราด้วยบานเลื่อนกรอบอลูมิเนียมสีพิงค์โกลด์และกระจกชาดำ ตู้หน้าเสามีชั้นไม้ถึง ห้า ชั้น และบานเปิดไม้ตู้ล่าง หนึ่ง บาน เก็บของได้เยอะมากค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ตู้เสื้อผ้าด้านนี้ภายในมีราวแขวน ตะกร้าหวาย สอง ชุด และลิ้นชักอีก หนึ่ง ใบ เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆค่ะ ปิดท้ายด้วยงาน built-in ในห้องน้ำ ตู้กระจกดีไซน์หรู บานเปิดกรุกระจก พร้อมชั้นไม้จัดวางของใช้ได้อย่างสะดวกและเป็นระเบียบ หากใครที่กำลังมองหางาน built-in ที่ครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นคอนโด บ้านหรือสำนักงาน ติดต่อ FURAC ได้เลยค่ะ